สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากอยู่กับพี่เต๋าทีวีพูค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม ครับผมให้แจ็คเข็มกรครับ
ถูกต้องค่ะวันนี้พี่ไฮแจ็คมารับหน้าที่พิธีกรอีกหนึ่งวันนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม คู่อีกหนึ่งวันมาให้พี่เต๋าจิกัดเล่นๆอีกวัน
ไม่ค่อยได้จิกกัดหรอกชั่วโมงนี้
กัดหน่อย อือหือ
ไม่ค่อยได้จิกกัดชั่วโมงนี้
เห็นเมื่อวานเขาบอกว่าโอ้โหกัดมันเลย คนดูเพลินเลย
นะฮะ คนดูเพลินเลยใช่ไหมรัน
อืม เราก็หลังเวอร์เลยอ่ะ กลับบ้านไป
รัน คนดูเพลินใช่ไหมลูก นะคะ
อืม
ช่วงแรกช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะอยู่กับนี่เลยนะฮะลิปมันอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนี่อันนี้เลยนะคุณผู้ชมนะดำตัดทองลักชูนะฮะ
ครับ นี่เลย รักสูมาก
ตัวนี้เนี่ยเสริมเสน่ห์ในการพูดคุยเจรจาสำเร็จลุร่วงนะคะใครที่ทาลิปมันอารีเทียเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะเวลาพูดคุยเนี่ยคนจะรักคนจะหลงคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวาและก็ตัวเนื้อลิปเนี่ยนะคะยังจะช่วยฟื้นฟูริมฝีปากด้วยเพราะมีสารสกัดจากธรรมชาติแท้
ครับ
100% ไขผึ้งธรรมชาติช่วยเคลือบผิวนะคะ shea butter ทำให้ปากชุ่มชื่นน้ำมันมะกอกทำให้ปากที่มันแห้งแตกเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกหนึ่งครั้งมีกลิ่นหอมๆของกุหลาบด้วยนะฮะ
อืม อือ หือ หอมมาก
อาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคลวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ1แถม 1
หนึ่งนะครับ นี่หนึ่งแถมหนึ่งแถมหนึ่ง
1 แถม 1 ในราคาหลักร้อยนะฮะแล้วก็แถมฟรีนะฮะเป็นการ์ดผ้ายันนะฮะสิริมงคล 1ใบนะฮะ
ครับ โอ้ อืม
เป็นอภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตเลยนะฮะสำหรับนี่เลยนะการ์ดผ้ายันอันนี้นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะ
ครับ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยสำหรับอาริเทียลิปมันเสริมสิริมงคล 0902545319 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ครับ
090-254-5319 หรือสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างค่ะนะคะ
อืม
แพงนะดูแพงแต่ราคาไม่แพงนะ1แถม1 นะหลักร้อย
นี่พอ เนาะ สายมูห้ามพลาดเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะไม่มูก็ใช้ได้นะใช้ได้นะ
ใช่ ใครจะไปสมัครงานอยากมีแฟนได้ไหม ได้
ได้การเงินการงานความรักโชคลาภเจรจา
อุ้ยพอเงินมาเราก็ไปซื้อกินได้
ถูกต้องค่ะซื้อกินก็ได
ซื้อกิ้นก็ได้
ซื้อกินก็ได้ค่ะ
พอมีเงินเราก็ไม่ต้องสนใจแฟนเนาะซื้อกินดีกว่า
ถูกต้องถูกต้องอุ๊ย
อยากได้คนไหนก็ชี้ชี้ชี้เลย
จะไม่ดีนะคะเดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบว่า
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
มากๆในการอารมณ์
แต่ก็มักจริงๆนะ
ไม่มากแล้ว
ไม่มักเลยนะ
รุ่นนี้หมดอารมณ์แล้วนะคะเอาข่าวบันเทิงข่าวแรกอะไรแค่คลิปลงคลิปหลุดอะไรยังไง
หมดอารมณ์เลยใช่ไหม เอาข่าวแรก เป็นข่าวของอินฟลูเอนเซอร์
ฮ่า
ท่านหนึ่งนะเป็นน้องผู้หญิงนะครับ ชื่อน้องพิมพ์กรกนก
ฮ่า ฮ่า
ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นี่อย่างในภาพเลยนะครับ
อู้สวยนะ
ก็คือมีคลิปหลุดออกมา
เหรอ
ทีเนี้ยก็คือน้องคนนี้เป็นอดีตแฟนเก่าของ คิวเทโอปป้าด้วยเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนาะ
อ๋อเหรอคนนี้เหรอ
นี่คนนี้คนนี้ แต่ว่าตอนนี้
อ๋อเหรอ
คิวเทก็ยังไม่ได้ออกมาปฏิเสธหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนพุ่งเป้าไปที่ยิว ยิวก็คือเป็นแฟนคนล่าสุดของน้องพิมพ์กรกนกคนนี้แหละ
ฮ่า ฮ่า
ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าเป็นยิว ซึ่งตัวยิว
ฮ่า
ก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าในคลิปนั้นเป็นตัวเขาเองแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ปล่อยแน่นอน
อ่าฮะ อืม
เขาก็เลยถามกลับไปว่าเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ไหนหรือเปล่า ถึงได้หลุดออกไปแต่ตัวเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ปล่อยแน่นอนแต่ตัวยืนยันว่าในคลิปแบบตัวเขาเอง
ไม่ได้เป็นคนปล่อย อ่าฮะ อ๋อเหรอคะเขาทำอะไรกันเหรอในคลิป
ใช่ทีนี้แต่ว่าตอนเนี้ย
เขาทำอะไร
ในคลิปเขาก็คงจับมือกันอะไรประมาณเนี้ย
เขาทำอะไรอะรันพี่ยังไม่ได้เห็นน่ะ
เขา ร้องห่มร้องไห้ขนาดนี้ก็จับมือ
ฮะ นี่ก็ยังไม่มีใครเห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็น
แต่เขาไปร้องสายใหม่ต้องรอดนะ
ทีนี้ ใช่นะครับแล้วก็ไปที่สืบเนาะก็คือดำเนินทางกฎหมายอะไรประมาณนี้หาตัวคนผิดคนที่ปล่อยคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นทางร้านหรือว่าทางไหนก็ตามตำรวจไซเบอร์ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่
ฮะ ทำงานอยู่ว่าคลิปมันปล่อยมาจากใคร
ใช่ มาปล่อยมาจากใคร
หลุดมาจากไหน
หลุดมาจากใครหลุดมาจากไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เออ ค่ะนะคะ
ใช่
แล้ว
ทางยิวเขาก็ขอโทษแล้ว
ของ แล้วแจ็คเคยมีแบบคลิปหลุดไหมแจ็คเคยมีไหม
เคยมีคลิปหลุดแต่หน้าเหมือน
จริงเหรอ
ไม่หลังเหมือนหลังเหมือนด้วยความที่แจ็คอะเป็นคนที่สักข้างหลังใช่ไหม
อ่าฮะ เออเออเออ
สักข้างหลังเหมือนกันมีอักขระทีนี้มันก็มีคลิปคลิปหนึ่งตอนนั้นก็ไปออกรายการพี่บุ๋มบรรดามาแล้วก็
เออ เออ เออ
นานมากละ
เออ
สักเหมือนกันหมดทุกอย่าง
เออ
เว้นที่เดียวโทษนะพี่ตรงกลางของเราเป็นสาริกาแต่ของเขาเป็นลายอื่นเป็นอักขระเหมือนกัน
ตรงกลางไม่ได้ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ทีเนี้ยก็โอ้โหโยกอย่างเมามันคนก็ปล่อยว่าเนี่ยไฮแจ็คอะไรประมาณเนี้ย
เออ ไฮแจ็คเหมังกร
ใช่กวางเหลียวหลัง
ใน เดี๋ยวนะในคลิปเนี่ยเป็นชายกับหญิงหรือชายชาย
ใช่ใช่
ชายชายเชื้อหายไหมผมที่ชายชาย
ใช่ ก็ใจหายไม่ตอนแรกดูตกใจเหมือนกันนะเฮ้ยเหมือนอะ
เออ เออ
ซ้ายขวาตรงกลางเหมือนกันหมดเลย
เออ
เว้นแค่ข้างบนไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
เออ จริงเหรอในเธอถอดได้ไหมเธอถอดได้ไหมเออเธอถอดเธอปลดได้ไหมว่ามันไม่เหมือนตรงไหนเดี๋ยวฉันต้องให้เห็นความจริง
ใช่ อ่ะโป่งเนี่ย ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนนี่ไม่เหมือนตรงนี้
ไม่เหมือนนะ อ๋อ ตรงนี้ไม่เหมือนอ๋อ
ไม่เหมือนตรงนี้ไม่เหมือน
ตรงนี้ไม่เหมือน
ประมาณนี้ใช่
เออ
แต่สุดท้ายจริงๆแล้วว่าในคลิปอะ
เออ
น้องคนนั้นน่ะคนที่โดนเยอะอยู่นะ
อ่า
ก็หันมาแต่คนเข้าใจมาว่าคนมันดูต้นคลิปปุ๊บเนี่ยมันก็เลิกดูแล้วไง
อ่า คนมันก็ดูมันดูแค่ไม่ดูแป๊บเดียวเออแต่คลิปพวกนี้คนเขาไม่ดูแป๊บเดียวนะเขาส่วนใหญ่เขาจะดูจนจบนะ
ก็ดูแป๊บเดียวเฮ้ยใช่เนี่ยชี้เลย เหรอดูเดินฟินใช่ป่ะเดินฟินเนี่ยแต่สุดท้ายอ่ะน้องก็หันกลับมาปุ๊บอ้าวไม่ใช่เราแต่คนดูไม่จบไงคนดูไม่จบอะไรประมาณนี้
ดูจนชอริวเฮียนจบ อ่า อ๋อไม่ใช่ อ๋อเสียหายไหมตอนนั้นเสียหายไหม
ก็เสียหายนิดนึงนะ
เออแต่เขามีรายการมาถามใช่ไหม
เขามีรายการมาถามอะไรเงี้ยว่าใช่เราหรือเปล่าเราบอกว่าอยู่นี้ปล่อยถ่ายคลิปแล้วเหรอแล้วก็
เออ เออ
จริงๆแล้วก็
ถ่ายคลิปหรือ OnlyFans
ไม่ถ่ายตอนนี้ยังไม่ทันยุค OnlyFans ยังไม่มี OnlyFans เลย
เออฮะ
2 ปีที่แล้ว
อ๋อ OnlyFans มาแล้ว 2ปีมาแล้ว2
มาแล้วเหรอ
ปีที่แล้วมาแล้ว
2 ปีที่แล้วมาแล้ว
มาแล้ว OnlyFans มาแล้วเออนะฮะก็เลยเข้าใจผิด
โอ้เซ็กซี่ โอ้ยตอนนั้นก็ใช่เข้าใจผิด
คิดว่าเป็นตัวเรา
ไม่งั้นตอนนี้ก็ได้ตังค์แล้วเนาะตอนนั้นอะ
ไม่ได้สิ
ถ้าเกิดมี OnlyFans ยังไม่มีนะ
ไม่ ยังไม่มี ยังไม่มี OnlyFans
ไม่งั้นได้ตังค์ละ
OnlyFans มันหลังๆมันก็
กี่ปีแล้ว OnlyFans
หลายกี่ปีแล้วรันในฐานะที่เธอเป็นแฟนคลับ OnlyFans
ฮะ
ไม่เคย
เป็นต้องถามว่าเป็น member มากี่ปีแล้วพี่รันอะ
พี่ต่อ เขาไม่เคยดูอ่ะไม่เคยดู
อ่าฮะ
OnlyFans
อ่าฮะอย่าไปดูเนี่ยเมมเต็มตลอดนะพี่รันอะทำไมรู้ป่ะพี่รันเมมอันนี้ให้หน่อยโหลดนี้ให้หน่อยไม่ได้เครื่องเต็ม
เออ เออ เออ
โหลดแต่หนังอะไรก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ก็ไปดู
เออ
จะก็บอกขอยืมโทรศัพท์นี่หน่อยดูนี่หน่อยไม่ได้นะ
มี OnlyFans
มีความลับไง
มีความลับเยอะ
ความลับเยอะอืม
นะคะก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปนะคุณผู้ชมนะคะว่าหลุดมาจากไหนเพราะว่าตอนนี้ก็ถึงมือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วแล้วก็
ใช่ เจ้าตำรวจไซเบอร์แล้วอืม
สายใหม่ต้องรอดก็มาดูแล้วนะคะว่ามันหลุดเพราะอะไรเราก็ยังไม่ได้เห็นคลิปนะคะว่าคลิปมันเป็นยังไงนะคะ
ใช่ ครับ ใช่ว่ามากน้อยขนาดไหนเนอะระดับไหนอะไรประมาณเงี้ยเกินไประดับไหนอะไรประมาณเงี้ยถึงเขาบอกว่าเสียหายอืม
จำได้ไหมสมัยก่อนมี ศิลปินท่านหนึ่งเนาะ
อ๋อ
ว่ามีคลิปหลุดไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะเดี๋ยวเขาฟ้อง
โอเคโอเค
หลุดออกมาแล้วก็ เขาปฏิเสธก่อน
ผู้หญิงผู้ชาย
นะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงไง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะ
แล้วหลุดมาตอนนั้นพี่เต๋าจำได้เลยเป็นนักข่าวใหม่ๆหลุดมาประมาณ10 กว่าคลิป
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะสิบ
แล้วเห็นหน้าชัดเห็นหน้าชัดหมดเลยแต่เขาก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาเนาะแต่รับงานชื่อเขาเลย
อ๋อ โอเคโอเคอืม อืม ทำงานจริงเหรอ
รับงานชื่อเขา
อ่า
แต่ปฏิเสธไม่ใช่ตัวเอง
อ๋อ อืม
แล้วฉันก็เคยเจอศิลปินท่านนี้ในลิฟต์ด้วย
ในลิฟต์ด้วยอืม
ในลิฟต์ด้วยแต่น้อง
อืมเขาด่าพี่เต๋ามา
ไม่ได้ด่าฉันไม่ได้อ่านฉันไม่ได้อ่านตอนนั้นฉันไม่ได้อ่านข่าวบันเทิงตอนนั้นทำข่าวสังคม
ไม่ด่าฮะ อืมอุ้ย10 กว่าปี
เฮ้ยเกิ
เฮ้ยจริงป่ะ
นแล้ว
ลองรู้เลยว่าใครอืม
ศิลปิน
ผมสีทองทองหน่อย
ไม่มันก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงมันก็หลุดอ่ะ
เอ้ยอ๋อผู้หญิงไงผมทองทอง
มันจะมีผู้ชายด้วยหลุดด้วย
อืมเหรอ
แต่ผู้ชายพี่โสรู้สึกผิดหวัง
อืม เออ อ๋อขนาด
ไม่รู้แค่นี้แหละ
<laughs> ขนาดเหรอ
เอาข่าวต่อไป
แปลว่าคาดหวังกับขนาดนะเนี่ย อ่ะข่าวต่อไปนะครับนี่เป็นข่าวของนี้เลยนี่ลุงพลออกมาแล้วเหรอ
ยัง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ลุงพลเขาประกันตัว
ประกันตัวออกมาคือตอนนี้ก็ยังเป็น
เขายังไม่ได้ติดเขาสู้
เขาสู้
ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าเขาผิดแต่ว่าเขาสู้เขาก็ประกันตัว
ลุงพลนี่เขา สู้จนฮึดสุดท้ายเลยนะลุงพลเนี่ย
เขาสู้ได้ถึง3ศาล
สามศาล
ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
แล้วสุดท้ายอ่ะก็ฎีกา
ยังไม่รู้เพราะเนี่ยอยู่ที่ศาลอุทธรณ์
ตอนนี้ อุทธรณ์อยู่อ๋อเขาก็ออกมาสู้ตอนนี้ก็ประกันตัวออกมา
ค่ะ
ทีนี้ลุงพลออกมาปุ๊บเนี่ยประกันตัวออกมาปุ๊บท้าชกกับมหามุนีเลยอดีตปู่มหามุนีเนาะ
ฮะ ไหนเขาดูหน้าหน่อยสิ
ไหน
นี่เหรอ
ก็คือเขาเคยมีคดีกันมาก่อน
เขาเคยไปที่บ้านกกอกไง
ใช่
อดีตปู่มหามุนีแล้วเอาพวงหรีดไปให้ไง
อดีตปู่มหามุนีเนี่ย เอาพวงหรีดไปวางไว้หน้าบ้านกกอกเลย
เขาจะไปให้ลุงพลเป็นกำลังใจให้ลุงพลกำลังใจมันต้องเป็นช่อดอกไม้แต่ถ้าเป็นช่อกลมๆก็คือพวงหรีด
เอ อ ใช่แต่อันนี้เอา พวงหรีดอ่ะเอาไม่ใช่ก็ดอกไม้เหมือนกันไม่เหรอ
อะไรนะ
ดอกไม้เหมือนกัน
มันเป็นดอกไม้จันทร์อีเด้ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> เออเหรอ
คือถ้าเกิดเราจะให้กำลังใจเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราให้เป็นดอกไม้เป็นช่ออย่างเงี้ยอาจจะเป็นดอกไม้สวยๆอย่างเงี้ยให้กำลังใจซึ่งก็มีแฟนคลับลุงพลก็เอามาให้อยู่แล้ว
เออ เป็นความเชื่อใช่ไหม
แต่เมื่อปู่มหามุนีมาแปลก
ไอ้แต่ดอกไม้จันทร์จันทร์ก็อยู่สูงนะ
ไม้ดอกไม้จันทร์ที่เวลาใครตายแล้วเขาจะงานศพไงแล้วก็เป็นพวงหลีดไง
เอออ๋อ อันรู้ อ่ะทำไมเราไม่
มันเป็นสิ่งอัปมงคล
เข้าข้างตัวเองมั้งอะว่าเออดอกไม้ก็คือสิ่งสวยงามนั่นแหละ
ดอกไม้จันทร์ไม่เอานะ
<laughs> ไม่เอา
ถ้าดอกไม้เป็นเงินอย่างนี้โอเคถ้าเป็นดอกไม้จันทร์ใครจะรับก็รับกูไม่รับคนหนึ่งนะคะ
เออ ไม่รับคนหนึ่งใช่ไหม
นะคะแล้วมันก็มีเรื่องมีราวตรงหน้าศาลไงแล้วก็มีกระเจิญวิวาทะกับบรรดา
อืม
FC ของลุงพล
อ๋อ
เขาด่ากันสนั่นหวั่นไหวตอนนั้นหลายเมื่อหลายเดือนก่อนเนาะเมื่อหลายเดือนก่อนนะมันเขาด่ากันสนั่นหวั่นไหวเลยจนมันมีเรื่อง
อืมอืม อืม แต่ออกมาเหรอ อ๋อเหรอ
มีราวกัน
อ่ะจริงป่ะ
เขามีเรื่องมีราวจะต่อยกันด้วย
เออแล้วสรุปยังไม่ได้ต่อย
นู่นนี่นั่น ยังไม่ได้ต่อยเพราะว่า
ออกมารอบนี้ก็บอกว่าผันตัวไปเป็นนักมวยแล้ว
ไปเป็นนักมวยใช่ไหมคะจริงเหรอลัน
อืมเออตัวเป็นนักมวยแล้ว
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็ ชกชนะใน20วิด้วย
ไหนดูซิมีไหม
ก็คือ
นี่เหรอแล้วคนไหนคือเขาอะ
นี่นี่อืม อืม
คนเสื้อดำเหรอ
อืม
อ๋อนึกว่าคุณนึกว่าคน่แล้วใครอะไรอยู่บนหัวเนี่ยชอบป่าเหรอ
ใช ชกกับคู่ต่อสู้เนี่ยชนะน็อกใน 20 วินาที
เหรอ
ทีนี้ลุงพลออกมาปุ๊บเห็นโอ้โหตื่นตาตื่นใจเลยก็บอกว่าไอ้กากเรียกว่าไอ้กากเนาะ
เออ เออ
เรียกตามลุงพลนะบอกว่าไอ้กากท้าชกเลย
เออ อ๋ออยากจะต่อย
คืออยากต่อยด้วย
อยากต่อยกับลุงพล
ถ้ามีเวลาอันนี้พอเขาเรียกว่าพระมหามุนีป่ะ
เออพระมหามุนี
อืม ปู่มหามุนีพอรู้ข่าวว่าลุงพลท้าชกบอกเอามาได้เลยถึงแม้ตอนนี้น้ำหนักยังไม่
เออ เออ
balance กันยังไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยเขาก็มีลูกน้องอีกเยอะแยะคนในทีมเยอะแยะอะไรเงี้ยที่รอลุงพล
คือเหมือนว่าปู่มหามุนีแกตัวบางกว่าถูกต้องไหม
ใช่แต่ไม่เป็นไรเขาบอกว่ามีคนน้ำหนักเท่าลุงพล
แล้วก็
แต่
ลุงพลเนี่ยจะเหมือนจะหนากว่า
ใช่แต่
ลุงพลน่ะต่อยกับปู่มหามุนีไม่ได้
ไม่ได้แต่เขาบอกว่าลุงพลน่ะลดน้ำหนักมาต่อยกับเขาก็ได้เขาอยากต่อยกับลุงพล
ไม่ได้ ไม่ต้องลด
ไม่ต้องลดเหรอ
มีคู่ต่อยกับลุงพล
ใครอ่ะ
อุ๊บวิริยะ
อ๋อ จริงเหรอ ได้เลยเหรออ๋อเออใช่ใช่
ได้ เออแม่อุ๊บไงแม่อุ๊บ
อืม ตอนนี้ก็ต่อยกันแล้วใช่ป่ะ
ไม่เขาก็ตีกันสมัยก่อนไง
ไม่แล้วตอนนี้เขายังเขา
ไม่ดูไม่ดีกันแม่อุ๊บวิริยะไง
อ๋อแต่ไม่ดีกันอยู่แล้ว อืม
มหามุนีต่อยไม่ได้ค่ะเพราะน้ำหนักคนละรุ่นต้องแม่อุ๊บวิริยะ
อ๋อนักเดียวกับแม่อบเนอะ
แม่อุ๊บ
น่าจะไซส์เดียวกันนะ
แม่อุ๊บเขาจะมีหมัดไอ้นี่ไงหมัดแมวตะปบ
อืม มันแบบตะปบ
หมัดแมวตะปบแม่อุ๊บเขามีหมัดแมวตะปบนะคะถ้าแม่อุ๊บต่อยเขาจะเหมือนในนี่ไง
อืม อืม อืม
จำได้ไหมสมัยก่อนที่มีนักมวยดังๆยุค 80 90 น่ะ
อืม
ไอชื่ออะไรนะไม้ไทสันน่ะ
อืม
เหมือนแม่หัวล้านเหมือนกับแม่อุ๊บเลย
ใช่
นะคะ
ลุงพลก็ท้าเลยบอกว่าโหยไอ้กากตัวแค่นี้อ่ะเดี๋ยวเขาต่อยทีเดียวก็ร่วงอืมทางนั้นเขาก็ท้าทายบอกว่ารอเสมอให้ไปลดน้ำหนักมาแล้วมาต่อยคู่กับเขาได้เลยเพราะเขาไม่อยากให้ไปชนกับใคร
เออนะคะ เออแต่ที่แน่ๆลดน้ำหนักไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ากระดูกเป็นคนละเบอร์กัน
อืม
ต้องต่อยกับแม่อุ๊บเพราะว่าแม่อุ๊บนี่น่า จะพอฟัดพอเหวี่ยงกับลุงพล
อืมเขาบอกอย่าเห่าอย่างเดียวนะปู่มหามุนีบอกว่าเอออย่าเห่าอย่างเดียวนะ
เออ โอ้ย เออฮะ
บอกลุงพลไปอือฮึ
อืมนะคะ
บอกว่าไม่ใช่แบบท้าอย่างเดียวนะเออมาเจอกันได้
เออนะ ถูกต้องค่ะ
สะกิดได้ตลอดอือฮึ
เออ
อือฮึ
<laughs> โอ้โห
โอเค
โอ้โห
อือฮึ
นะฮะน่ากลัวเนาะ
ทีนี้เนอะเออท้าตีท้าต่อยเนอะ
เออ ท้าตีท้าต่อย
เคยท้าตีท้าต่อยกับใครบ้างไหมเนี่ย
ไม่เคยแต่เคยมี
ทะเลาะกับใครเคยตบแบบตบกัน
มี มี
หน้าห้างหลังใต้สะพานมีไหม
มีมี มีคนหนึ่งเขาเป็นศิลปินนั่นแหละเขาบอกว่าเนี่ยไปต่อยเซนไฟเทนกับผมไหมนู่นนี่นั่น
อะค่ะ อ๋อจริงป่ะ ผู้ชายเหรอ
ก็เทย
ก็เธอ
<laughs> ต่อยกับมึง
ไม่ท้าพี่เต๋า
ท้าฉัน
ก็คือพี่เต๋าอ่านข่าวเขา
ใช่
ใช่ไหม
เขาท้าเขาท้าฉันบอกว่ามาต่อยกันเซนไฟเทนไหมกูบอก
เออพี่เต๋าตอบไง
ไม่ตอบ
อ่าฮะ
เพราะที่กูเขียนไม่ใช่มึง
มวยโคกได้ไหม
มวยโคกว้าย
มวยโคกอ่ะ
น่าเกลียด
มวยโคกมวยโคกไหวไหม
อ่ะสู้ถ้ามวยโคกโซ่
มวยโคกสู้อ่ะมวยโคกสู้เลยอ่ะ
โซ่ รันรู้จักคำว่ามวยโคกไหมลูก
อืม
เคยได้
โงกุโงกุฮะ
เขาบอกเคยได้ยินไหม ไม่เคยได้เหมือนเคยได้ยิน
มวยโคกลองผวนลองผวนลองผวน
ไม่เอา
อืม
เดี๋ยวเขาเด็กมันไปผวนกันนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมนะคะลิปสติกนะคะอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคุณผู้ชมนะคะ
ครับ นี่เลยนะครับ อือหือ
ตัวนี้เนี่ยนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคุณผู้ชมนะคะเสริมในเรื่องของการเจรจาการพูดคุยนะคะการเงินการงานความรักก็ใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
นี่เลย กลิ่นหอม ครับ ฮะ จ้า ครับ อ่าฮะ
ฟื้นฟูริมฝีปากของคุณให้ชุ่มชื่นนะคะ
แบบนี้เลย
แล้วก็นี่เลยนะครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวา
อืม จ้ะ ครับ
เนื้อลิปทำจากไข่ผึ้งธรรมชาติ shea butter น้ำมันมะกอกมีกลิ่นหอมๆของกุหลาบด้วยแล้วลิปมันอาริเทียของเราวันนี้โปร1แถม1 1แถม1ในราคาหลักร้อยนะคะ
อืม อืม ครับ โอ้
1แถม1ในราคาหลักร้อยและก็แถมให้ฟรีสำหรับอภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตเป็นผ้ายันเป็นการ์ดสีเขียวอันนี้นะคะ
หลักร้อย ครับผม ครับ
การเงินการงานความรักโชคลาภนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืมครับ
ตัวนี้นะฮะแถมให้ฟรีปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะ
ครับ
วันนี้ซื้อ1แถม1แล้วก็ได้นี้ด้วยแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อนะคะ 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน
อืม ครับ อืม
QR code ที่ขึ้นด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนึกถึงลิปนะคะที่เป็นสิริมงคลทาแล้วได้งานได้เงินได้เงินได้โชคลาภต้องอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ ครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ